ฮัลโหลครับสภาขอสภาคนหนึ่งครับ
สภาเรียบร้อยครับ
พามาชุบหน่อย
อุ้ยอุ้ย
ครับ
พี่ฟ้าทำอะไรพี่
มีเรื่องนิดหน่อยน้อง
โหวันเกิดพี่ไม่ใช่หรอวันเนี้ย
รอซ้อนเหรอน้อง story happy birthday
เบิร์ด birthday นะครับพี่ชาย
ครับน้องชายขอบคุณครับ
ของขวัญนะของขวัญนะ
ไม่ต้องรวยไม่ต้องรวยหรอกพี่แต่ว่าร่างกายแข็งแรงอยู่
กลับมารับหน่อย
ครับน้องชายไม่เอา
ล็อกกลับมารับหน่อยล็อก
อยากรวยด้วยได้ไหม
ออนนิวออนนิวแหกโค้ง
มากูก็จบเลยไอ้เหี้ย
แหกโค้ง นี่
มาลายนะพี่มาลาย มาลายตายยาก
โอเคครับน้องชายขอบคุณครับ
ครับ ไอ้แก๊งอะไรครับพี่
เดล่าน้อง
เริ่มมาคุยแล้วเนี่ย
อะไรแค่นี้ได้แค่นี้
พี่ฟ้าแต่พี่เอาปืนไปข้างบนแบบพร้อมมากเลยนะพี่
เอาไม่รู้มันเพิ่งขึ้นไปพร้อมอะไรล่ะ
ขึ้นไปเนาะ
เออมันเพิ่งขึ้นไป
ไม่ได้เห็นว่าผมเตรียมตัวอะไรเลยใช่ไหม
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเลยน้องไม่เห็นเลยน้อง
แต่ยืนกันเต็มข้างบนเลยอ่ะ
มันก็ต้องมีการเตรียมตัวบ้างคือถ้าเอง คือเอาง่ายๆเอิร์ธพี่ทักหาเองมาสามสี่วันอะแต่วันนี้เองมาหาพี่ที่แลนด์เนี่ยพี่ว่ามันมันมันก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วป่ะ
พี่แต่เซ็ตเซ็ตไว้โหดเกินแล้วเนี่ยเหมือนเหมือนแบบเปิดเอ็กซ์เอ้ยเหมือนเปิดไอเนี่ยเพนแล้วก็วัดลูกเซตอะ พี่ฝั่งนี้โอเค
ขอเติม
ตอนนี้ตอนรับวันเกิด เจ้าเรา frame rate กูโคตร drop ไอ้เหี้ย drop ที่เหี้ยเลย ไอ้เหี้ย frame rate กู drop ไปเหลือหกสิบเฉยกูรั่วเลยไอ้เหี้ย อะไรวะ งงว่ะไอ้เหี้ย เนี่ยดู frame กูดิ อย่างเหี้ยเลย คุยเลยก็ได้ครับสภา ครับ สวัสดีครับน้อง พี่ยกพี่ยกอยู่ไหนวะไปไหนแล้ววะ โอ้ซ้ายมือซ้ายมือฟ้ามังกรแดงอะ มาไอสัตว์ กูจะพาแก๊งปลดล็อกไอ้เหี้ย ขอแก้กับ ZERA หน่อยเว้ย โหกูว่ามันวางแผนมาให้แก้วันนี้หรือเปล่าวะถ้าสมมติพี่แพ้ก็หักหน้าพี่จัดวันเกิดพี่ด้วย
เอามาครับเชิญเชิญ
ขอบคุณน้องมดด้วยครับขอบคุณสำหรับ support ครับ
เรียกใครอ่ะ
ครับขอบคุณครับ
เข้ามาใกล้ๆหน่อยฮะ
สวัสดีครับพี่คิดถึงตำนานสายไฟเรื่องดีขอบคุณครับน้องมดครับ พี่ต้าสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับ
ใครใครมายังไงไหน อันนี้ฮิโรชิมียกซดชิคาโก้ด้วยไม่เห็นแท็กหรือว่าใส่แท็กมั่ว มีไหมฮิโรชิหรือว่าแท็ก
อยู่อยู่ครับอยู่อยู่อยู่ครับ
เซนไปแนวสามพี่เขาให้ไปแนวสามพี่เซน
อ๋อไม่มีอะไรครับพี่ถึงเฉยๆมาเซเซล่า เขาแทงเรามาถูกไหมครับ
ใช่ครับพี่
งั้นผมควรจะฟังเขาก่อนไหมหรือเราอยากจะเล่าก่อน
เอาไงพี่ คือ
ก็ก็เล่นแหละพี่เขาชวนเล่นผมไปเขาก็ก็ก็ใส่กันมาแล้วครับพี่
เอา
คือคือผมมาทักชวนเล่นมาหลายวันแล้วพี่ แต่วันนี้คือเขาเซียนมามาทำมาหาผมที่แลนด์ไง แบบเหมือนพร้อมเล่น
ผมเลย
อ้าวก็ซัดเลยว่ะเพราะครั้งที่แล้วมึงซัดกูก่อนไงน้อง กูเลยชิงซัดมึงก่อนเลยแหละ
เอาเซล่าอยากเล่นเท่าไหร่
อ่า พี่ฟ้าเรียกไฟผมเรียกเงินได้ไหม
อ่าเอาสักห้าไฟแล้วกันครับ
เงิน
ไม่มากเกิน
สิบ เอ็ม
อ๋อมันมันสูงสุดห้ายกเว้นเราจะตกลงกันเองนะ
<coughs> แล้วอยากเล่นสิบ เอ็ม เหรอน้อง
ผมก็พูดเอาเท่ด้วยแหละ
ห้า เอ็ม พอมั้ง
ผมก็พูดเผื่อสภาช่วยออกพี่ช่วยกันหน่อย
อ๋อโอเคแล้ว
ไม่หรอก
มันก็ max สภาแล้วไง ห้า เอ็ม เนี่ยพี่
เออเดี๋ยวให้เต็มที่ให้ skin เป็ดอีกอันหนึ่งเอาใครชนะ
เอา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 พี่เอา
อันนึงก็สองล้านแล้วน้อง
อ่ะพี่ผมพูดตรงๆถ้าคนแพ้ด้วยได้ไหมอ่ะมันจะได้แบบเสมอกันหนึ่ง
ได้ได้
อ่ะได้พี่
ขอบคุณครับพี่ชาย
ทั้งแพ้ทั้งชนะนะ ผมไม่ขอบคุณครับ
อันนี้มึงนัดกันมามันเหมือนมึงไม่ได้แทงกันมาเลยว่ะมึงดูมึง
โหพี่ดูคราบเลือดตรงพื้นว่ะ
เหมือนแทงกันมาหลอกกูเฉยๆอ่ะไปอ่ะ
มัน
เอาจริงไอ้เหี้ยแบบ
มันฆ่าผมครับ
คือคือแทงแทงกันจริงแต่พอมาถึงหน้าสภาคือหิวทั้งคู่อ่ะ
ผมพูดจริงๆนะผมไม่ได้นัดเลยพี่คือตอนแรกอ่ะ
แต่เวลาเรียกของเหมือนมึงนัดอ่ะเอาจริง
อ้าวมันก็ต้องเอาไว้เนาะพี่มันอันต้องส่งร้านเนาะ
ได้ได้แค่นั้นเองเหรอ
โอ้โห
อ่ะพี่อาร์ตช่วยอีกอันหนึ่งเป็นสามอ่ะ
อ่ะ
เนี่ยสองอันได้สองอัน
แล้วอาร์ตคอนมาอยู่ ZERA ได้ไงครับเนี่ย
เออแล้วมาอยู่นี่อ่ะ
อ๋อ หลงหลงนิดนึงครับ
โอเคมาตอนนี้ได้ที่ห้าไฟห้า เอ็ม skin เป็ดไม่พูดถึงเขาได้ทั้งผู้แพ้ผู้ชนะและกันคนละหนึ่งอันส่วนใครจะเป็น เอ็ม วี พี จะให้คนไหนเราไปเลือกกันแนวเองว่าจะให้คนไหนเนาะ
โอเคครับ
ทีนี้เรื่องของวันเวลาวันเวลาเป็นหลังรีนี้หรือว่า
วันนี้
วันนี้ครับพี่วันนี้ครับ
วันนี้เลยเพราะฉะนั้นเล่นพร้อม เสียไม่ได้จากที่นั่งไปเลยนะครับ วันเราผมจะลงเวลาไว้ห้าทุ่มแต่เราจะเข้าใจตรงกันว่าหลังรีประเทศสามสิบนาทีตามกฎประเทศนะครับ ไม่รู้ผมไม่รู้ว่าประเทศมันจะเปิดกี่โมงแต่คือหลังรีสามสิบนาทีสภาประกาศเรียกสถานที่แล้วนะ โอเคไหม
ได้ครับพี่ได้ครับ
เวลาเล่นแล้ว ไม่ว่ามันจะดึกมันจะเกินเที่ยงคืนจะตีหนึ่งแล้ว อยากให้เล่นให้จบไม่เอาไปต่อวันพรุ่งนี้นะเอาให้จบวันนี้เลยนะทั้งคู่เลยนะ ถ้าเลิกจะเล่นแล้วนะ
ได้ครับพี่ได้ครับ
เอาให้จบนะครับ มาเอาเอาใครเก็บข้อมูลเพิ่มเติมให้หน่อยไอ้โคลินไหมใคร อ่าก็แก๊ปเก็บอีกแล้วโอเค
เขาบอกพี่เซน
ทาง ZERA ครับ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ
หนึ่งสามตัวเนาะ
หกสี่หกห้าครับ
หกสี่หกห้า
เฮปปี้ดีครับพี่ฟ้าครับผมครับน้องชายขอบคุณครับน้องก้าจะเล่นไหนเนี่ยน้อง
ผมขอทวนนะครับเป็นห้าไฟ ห้า เอ็ม เริ่มเวลาหลังรีห้าทุ่มนะครับ ส่วนในเรื่องของชื่อปืนเดี๋ยวรบกวนทั้งสองแก๊งรบกวนนำรายชื่อจากในชีตสภานะครับส่งให้กับทางสภานะครับส่วนในเรื่องของการส่งรายชื่อเดี๋ยวมีสภาทักหานะครับ ในเรื่องของ ตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับรบกวนหลังจากออกสภาไม่ปั๊บไม่แตะไม่ตีกันก่อนเริ่มนะครับอันนี้แยกย้ายได้เลยครับเดี๋ยวสภาประกาศ story ให้
โอเคครับขอบคุณครับสภาขอบคุณครับ
ฟ้าฟ้าฟ้า
ไงพี่
ขอดูบัตรหน่อยดิบัตร
บัตรอะไร
บัตรบัตรบัตร บัตรอะไรเนี่ย
ฮัลโหลครับพี่ฟ้า
ว่าไงน้อง
Happy birthday นะครับพี่
ขอบคุณครับน้องชาย
เอฟห้า เอฟห้าเลยเราก็เลือกที่สองอ่ะ เอ้าก็วันนี้นี่
ใช่ครับ
เอ้า Happy birthday น้อง
ขอบคุณครับพี่ชายฮัลโหลมีของฝันไหมมีของฝันไหมมีของฝันไหม มีของฝันไหม
เลขอะไรเลขอะไร
เลขสามศูนย์ห้าห้าโอ้โหรักพี่ชายก็ตรงนี้แหละ
เอาไปสามตัว
โอ้โหเฮียไว้ดูแม่งให้กูอะเท็ดดี้ซิลเวียเอามาทำเฮียอะไรเนี่ย เอามาทำอะไรอะพี่
มาได้ไฟท่านไง ไว้ให้ไว้ให้สาวที่เคยให้อ่ะ
เออใช้แปดใช้แปดร้อยตัวให้กูสามตัวมึงคิดเอาแล้วกัน
ไปรวมแรง
ไปแลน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 
ผมเร็วเกินนะพี่ไม่ไม่ให้ผม
จะได้คุยกันให้เสร็จ
ไม่ให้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 
ไม่คือผมยังมาไม่ครบเลยเว้ยมาได้ครึ่งนึงที่แม่งทิ้งเปิดแล้วไอ้สัตว์
จังหวะมีดโฟไงจังหวะมีดมันโฟไงน้องเข้าใจปะ
ไม่ไม่ไม่ยอมเสียจริงนะ
ไม่ยอมกูไม่ยอมเรานี่กูไม่ยอมรอบที่แล้วมึงเปิดก่อน
รอบที่แล้วกูก่อน
ไม่สนรอบที่แล้วเนี่ยตีหลังลีครับพี่ต้อสวัสดีครับพี่ พี่ต้อสวัสดีครับเล่นหลังลีพี่เล่นหลังลี
ลั่นเกิน
พี่พี่ตอนผมโดนฮิโรชิกดอะพี่ผมเพิ่งมาด้วยของก็ไม่มี
ไอ้ฟ้ากด
กดอะไรพี่รอบที่แล้วผมยังแพ้มันอยู่เลยไม่คือคือผมอะทักหา
แก้
คือใช่คือคือผมมาทักหาเอิร์ธมาน่ะทักผมทักมาสามสี่รอบแล้วแบบแก้ไหมแก้ไหมแบบผมก็ทักไปปัดมาเล่นๆไงแต่วันนี้จบ airdrop อยู่ดีแม่งมาหาผมที่ land ไอ้เหี้ยเหมือนมันเซ็ตกันมา มันก็มาถาม
เซ็ตกับพี่มึงเซ็ตกับกูอีกพี่
อ้าวไอ้เหี้ยก็มึงมาเยอะเนาะกูต้องเตรียมอ่ะ
บนสะพานบนหลังคามึงเซ็ตเต็มระบบเลยพี่มันรู้อ่ะ
กูต้องชิงเอามึงก่อนวะรอบเนี้ยไอ้เหี้ยรอบไปแล้วมึงเอากูก่อนแล้วอ่ะ
ผมไปสิบคนพี่ฟ้าแม่งเปิดแล้วบอกว่ามึงรู้นะมึงจะทำอะไรอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
อยากแก้พี่อยากแก้เพราะตอนผมกลับมาผมโดนแก๊งน้องมันไง อยากเล่นเหรอพี่ชาย
อยากเล่นอยากเล่น
เอาเล่นปืนไหมล่ะอยากอยากมีโกพัทอ่ะ
ไม่เดี๋ยวพี่เล่นกับไอ้กากินังก่อนหลังลี
เย็ดเอาเรือ
แต่วันนี้วันเกิดพี่ฟ้านะพี่ต๊อด
เฮ้ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่ตอนให้
รีบบอกเลย
พี่ตอนให้ของขวัญวันเกิดพี่ฟ้าไหมคนนี้
เออพี่ขอของขวัญหนะครับพี่ เลขสามศูนย์ห้าห้าครับพี่ชาย
เลขอะไรนะ
สามศูนย์ห้าห้าครับพี่เลิฟ
ของขวัญเอาสักห้าไฟห้าเอ็มแล้วพี่ฟ้าเนาะ
โหชิ้นใหญ่เกินเอิร์ธที่เองให้พี่อ่ะ
แล้วก็
โอ้ย
ส่งเลขบัญชีมาให้พี่เหมือนเดิม
โอ้ยเอาเอาดีพี่
ให้ของขวัญใช่ครับอาจจะแบบ ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ว่าแบบ เออก็คือน้องอ่ะ
ขอบคุณครับพี่ชายขอบคุณครับโอ้โหพี่อันนี้เยอะมากนะ ห้า เอ็ม
ไม่มันก็ไม่ได้เยอะหรอกมันของในเกมแล้วก็เอาของนอกเกมดีกว่า ในเกมมันก็มันก็แค่ในเกมอ่ะ
ได้ครับพี่ชายโอเคครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ส่งเลขมาให้พี่ด้วย
ได้ครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ Happy Birthday น้อง
รักพี่ก็ตรงนี้แหละขอบคุณครับพี่ชาย
ไม่อยากให้รักแค่วันเกิดอยากให้รักทุกวันน้อง
เออรักทุกวันอยู่แล้วครับพี่แต่วันนี้รักมากกว่าเดิมครับพี่ชาย
ในรัก
นั่นน่ะพี่ชายเองโดนนะโดนสามหนึ่งอยู่นะ
<laughs> โอ้พี่เขาเอาอะไรไปสู้โกพัสสามก็บอกโจรอ่ะ
ไม่มันเล่นกันดีด้วยแก๊งแก๊งมันเล่นกันดี
เออกลางไฟมันก็โหดโกพัสสามก็บอก <coughs> นั่งลั่นดิ เออแล้วเองโกพัสกี่กระบอกเดี๋ยวน้องพี่ลืมถามเลยน้อง
ผมแค่บวกสี่พี่ผมเล่นเป็นปืนหลักเลย
ปืนไปเรื่อยพี่อาร์มันก็โกพัสมึงเอามา
มีกระบอกเดียวแต่พี่ก็รู้เฮียพี่อาร์ตไอที่ผมได้คอนสี่สกอร์เพราะพี่อาร์ตนะผมพูดจริงๆนะ
พี่อาร์ตมันเล่นโหดนะ เองดูถูกพี่อาร์ตเจอไปนานเนี่ย
หลังบ้านแตกทุกรอบ ไม่แต่
ดูถูก
เนี่ยผมบวกสี่จริงพี่
อ๋ออันนี้คือจะไอ้นี่ว่างั้น
ก็รอบที่แล้วผมเล่นกับพี่บวกสาม
อันนี้คือพูดดักไว้ก่อนคือถ้าพี่แพ้เองก็ไม่เสียหน้าว่างั้น
อ่าใช่พี่เพราะว่ารอบที่แล้วผมบวกสามผมชนะรอบที่นี้ผมบวกสี่ก็ไม่เสียหน้า
แต่รอบที่แล้วเองโกพัสสองนะพี่ไม่มีนะ
อ่ะพี่ฟ้าเล่นปืนเท่าไหมคุยกันเลย
ที่ที่มันได้กูกูอ่อนให้นะ
อ๋อที่ที่มันได้พี่เพราะว่าพี่อ่อนให้ใช่ไหมพี่อาร์ตๆอ๋อเก่เห็นแกได้
กูเห็นแค่ได้เออนะจริง
น้องมันถามว่าน้องมันถามว่า
แล้วเราพี่ ไม่เอาไม่เอารอบที่แล้วน้องมันยังเล่นโกพัสสองก็บอกเลยผมก็ไม่มีพี่ที่ผมแพ้
มันก็มีบวกสามก็บอกหนึ่งมาแทนอันเล่นปืนเท่าไปรอบนี้เอาไหม
ไม่เอาเล่นสาม
ดูดิพี่พี่ตอนเขากดผมแล้ว
กูก็เล่นพัสสามก็บอก
ไม่ไม่ไม่ fair play ด้วย
ฮัลโหลไม่แฟร์ไงมึงมีมึงมีพี่อาร์ตนะมึงมีพี่อาร์ตโกพัสหนึ่งก็บอกไม่มีนะ
โอเคพี่โอเค
มึงก็ได้เปรียบแล้วนะน้อง
ได้พี่ไม่เป็นไรสนุกสนุกพี่
น้องอยากลั่นพี่ก็ลั่นให้พี่ก็รู้ว่าพี่เสียเปรียบแต่พี่ก็ลั่นให้ไงน้อง
ไม่พี่พี่ลั่นไม่ให้คนผมมาเลยอ่ะ ผมมาสิบสองคนพี่ลั่นแล้ว
ก็ต้องลั่นก่อนว่ะก็รู้อยู่ร้อยวันพันปีไม่เคยมาหาพี่แล้วเนี่ย
เซ็ตอย่างดีนะเห็นคนผมเหรอพี่
เห็นพี่เห็น
พิซซ่าเฮียอะไรของมึง
โอเคพี่ต้อนเดี๋ยวผมไปเซ็ตของก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันเอิร์ธ
ผมไม่น่าเซ็ตใกล้ๆพี่เลย
<laughs> จะไปซื้อของของพี่ต๊อดขอบคุณครับพี่
เจอกัน
ครับ
สวัสดีครับ